อุ้ย แซ่บดูดนิ้ว ไปอยู่ไสกะบ่วิดอาหารอีสานคือเก่าครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม มาพ้อกับเก้งน้อยครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนสิว่า <laughs> กินได้ไปแบบสักพักสี่ห้าหกคำแล้วพ่อแม่พี่น้อง ลืมกดอัดวิดีโอครับ โอ้ย เก้งน้อยก็จะแม่นเนาะ ได้เมนูทอดไข่ครับ ใส่ไข่มดแดง แซ่บๆ เลยเด้พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ตำบักถั่วครับ ตำเฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่านะครับผม คิดเห็นสมัยตอนเก้งน้อยแบบแม่เฮ็ดให้กินตอนยังน้อย ทอดใส่ไข่แซ่บนะครับ เท็กเจอร์มันก็สิประมาณแบบแตกตุ๊บตับตุ๊บตับในปากนะ เฮามาลองกินเลยดีกว่า นี่นะ อุ้ย The best แซ่บ โห โคตรอร่อยอะทุกคน บ่ได้เว้าเอา แซ่บอีหลี เอาบ่วงตักให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่นะครับ เห็นบ่ โอ้ย แซ่บดูดนิ้ว แซ่บ บ่แพ้กันกับก้อยเลย ก้อยไข่มดแดงอะครับ สู้สูสีได้เลยนะครับ เผลอๆ นี่เยี่ยว แซ่บกว่าก้อยไข่มดแดงหมดเลยนี่ อร่อยอ่ะ ผู้ใดเคยกินเนี่ยครับ ทอดไข่ใส่ไข่มดแดง ผู้ใดเคยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดบ่เคยก็คอมเมนต์กันได้ ลองเบิ่งครับ แซ่บเด้ มือหยุม ตุ๊บตับ ตุ๊บตับ ระเบิดอยู่ในปาก นี่แหละครับ ของแซ่บอีสานบ้านเฮา ไปอยู่ไสกะบ่วิดอาหารอีสานคือเก่าครับผม เมนูข้าวเบิดติ๊บ โอ้ย อยากให้ได้ยินเสียง โอ้ย สุดๆ แซ่บ พ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยก็อยู่แล้วนะครับผม ก็ได้นี่ละ เมนูนี่แหละครับผม มาสู่พี่ตอนน้อง อาจจะกินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับผม เก้งน้อยก็อยากนำเสนอเมนูอาหารอีสานบ้านเฮา แนวใดที่แบบคิดอยากคิดกิน อยากกินแต่สมัยน้อยๆ พ่อแม่เฮ็ดสู่กินหั้นนะครับ เก้งน้อยก็นี่แหละ เอามานำเสนอพี่ นำเสนอน้อง ให้ได้เบิ่ง ให้ได้คิดอยากนำกันนะครับผม นะ เก้งน้อยก็ขอขอบคุณเด้อนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง FC นะครับผม ที่คอยเป็นกำลังใจ คอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เก้งน้อยมาโดยตลอด ดีใจหลายๆ นะครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้ว คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่กับเมนูแซ่บๆ เมนูใดกะรอติดตามรอรับชมครับพ่อแม่พี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปแล้ว สวัสดีครับ